Salmon Podcast มันสดอร่อย
ร่วมสร้างสรรค์โดย ภาพดี ทวีสุข
นี่คือ Podcast เจาะลึกเรื่องราวของโรคภัย
ที่ใครๆก็อาจไม่เคยรู้กับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใครรู้
สวัสดีครับ พบกับรายการโรคภัยใคร่รู้นะครับ กับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์แล้วก็พี่หมอเล็กนะครับ เช่นเคยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภา อาจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สวัสดีครับพี่หมอเล็กครับ
สวัสดีครับคุณเอกและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงโรคมะเร็งกันต่อ
ครับ
เราพูดถึงกันหลายครั้งแล้วนะ แต่มะเร็งที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาว คือมันดูย้อนแย้งในตัวเอง ความรู้พื้นฐานนี่คือเม็ดเลือดขาวเอาไว้ต่อสู้กับสิ่งที่มันแปลกปลอม
ใช่รวมถึงมะเร็งด้วย
รวมถึงมะเร็งด้วย แต่นี่มันเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวอีกทีหนึ่ง
เป็นซะเองใช่ครับ
เป็นซะเองฮะ แต่ชื่อที่เรามักจะเรียกกันคุ้นหูคือลูคีเมีย
ใช่ครับ
วันนี้วิทยากรพิเศษของเราเป็นใครครับพี่หมอเล็กครับ
จริงอาจารย์ท่านนี้ผมต้องบอกว่าเป็นพี่สายรหัสผมเองสมัยที่ผมเรียนอยู่ที่รามาธิบดีนะครับเป็นเรื่องบังเอิญมากแล้วอาจารย์ท่านนี้ท่านก็ทำวิจัยในกลุ่มที่ผมทำอยู่ก็คือเรื่องเม็ดเลือดขาวเลยนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อุษณรัตน์อนุรัฐพันธ์นะครับจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณหมอเอสครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ที่ผมเกริ่นๆไว้เนี่ยว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวมันดูเป็นมะเร็งย้อนแย้งผมใช้คำนี้ถูกไหม
ครับ
ก็ไม่ผิดนะครับ
ครับ ฮะแล้วจริงๆเนี่ยไอการผมพูดถึงต้นกำเนิดมันก่อนก็แล้วกัน ไอต้นกำเนิดของการเกิดเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวออกมาเนี่ย เอ๊ะมันที่มาที่ไปมันมายังไงฮะ เพราะว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่เอาไว้ต้าน
อืม
มะเร็ง แต่มันกลับเป็นมะเร็งซะเองฮะ
ครับผม ก็ตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือ พยาธิกำเนิดนะครับ ก็คือจะเกิดจากตอนที่เป็นสเต็มเซลล์เนาะก็คือเป็นเซลล์ต้นกำเนิดของเม็ดเลือดขาวเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงของพันธุกรรมนะครับ ที่ จำเพาะก็คือเหมือนกับ ทำให้การแบ่งตัวเพิ่มขึ้นและเซลล์นั้นไม่ตาย ก็คือคล้ายๆมะเร็งอื่นๆทั่วไปเนี่ยแหละเพียงแค่มาเกิดในเม็ดเลือดขาว
ฮะแล้ว อย่างที่เรามักจะเห็นกันเนี่ยว่า คนเป็นลูคีเมีย ผมเห็นในหนังนะคุณหมอเอสนะ คือเขามักจะเป็นเด็ก
อืม
อันนี้เนี่ยมันเกี่ยวไหมฮะว่ามันไอ้ที่เกี่ยวกับสเต็มเซลล์อะไรเนี่ยมันอาจจะเกิดกับเด็กมากกว่าผู้ใหญ่อะไรอย่างเนี้ยฮะ
คือจริงๆตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเม็ดเลือดขาวเนี่ยเจอเยอะในเด็กจริงครับ แต่ว่าในผู้ใหญ่ก็จะมีแต่จะเป็นในคนที่ค่อนข้างอายุเยอะไปเลย
อืม
อ๋อไม่เด็กก็แก่ไปเลย
นะครับที่จะเจอเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งครับแต่จริงๆถ้าไปดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยมักจะเป็นในนางเอกนะครับที่เขาเรียกว่าโรคนางเอกลิวคีเมีย
ครับ ผมก็ลืมนึกพอยนี้เนาะ เอ๊ะแล้วด้วยวัยอายุที่ต่างกันเนี่ยไอ้ต้นกำเนิดของการเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยที่มามันต่างกันไหมฮะหรือว่ามันเหมือนกันแหละ
หมายถึงต่างจากมะเร็งชนิดอื่นไหมใช่ไหมครับ
หมายถึงมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วยกันนะด้วยเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่เป็นเนี่ย
อ๋อ ต่างกันครับต่างกันถ้าเกิดสมมติเป็นในเด็กเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เขาแบ่งตัวตอนที่ตั้งแต่แรกเกิดมาหรือว่าอาจจะมีการถ่ายทอดมาจากเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อแม่นะครับที่ทำให้กลายเป็นมะเร็งหรือว่าปัจจัยเกี่ยวกับพันธุกรรมเป็นหลักแต่ถ้าเกิดในคนสูงอายุก็จะมีปัจจัยเกี่ยวกันในเรื่องของสารก่อมะเร็งเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับที่ทำให้เซลล์ในร่างกายเรากลายเป็นมะเร็ง
ไอ้พวกสารก่อมะเร็งต่างๆเนี่ยคือ อย่าง สมมุติอาหารหรืออะไรต่างๆนานาที่สารเคมีหรืออะไรเนี่ย
บุหรี่
บุหรี่อย่างเนี้ยมันลามมาได้ถึงเม็ดเลือดขาวอะไรอย่างนี้เลยเหรอฮะ
อืม
ใช่ครับมันก็คือมันจะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงในอวัยวะหลายๆอย่างใน เซลล์หลายๆชนิดแล้วแต่ว่า เขาแต่ละคนเนี่ยสัมผัสแล้วมันไปโดนตำแหน่งไหนของร่างกายมากกว่ากันหรือว่ามันเข้าทางไหนมากกว่ากันอะไรอย่างนั้น
อย่างนี้เท่ากับว่าแบ่งได้เป็น2ประเภทแบบนี้ถูกไหมฮะก็คือเป็นตั้งแต่พันธุกรรมกับอีกอันหนึ่งก็คือถูกกระตุ้น
อืม
มันมีประเภทอื่นมากกว่านี้อีกไหมฮะ
ถ้าเกิดเราดูตามพยาธิกำเนิดมันก็จะมีแค่2อย่างเนี่ยแหละครับ
เอ๊ะและไอ้ความรุนแรงของโรคเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเนี่ยคือในหนังนะเอาในหนังผมจะอ้างอิงเพราะว่าผมมันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะขออภัยคุณหมอเอ็ดด้วย
ครับ
คือในหนังมันจะถึงตายตลอดอ่ะ
อืม
มันจะเห็นว่าโอ้โห
อ๋อ
อย่างที่เมื่อกี้พี่หมอเอ็ดบอกว่า อะไรนะในหนังเกาหลีใช่ไหม
นางเอกเป็น
ครับ
นางเอกเป็นพระเอกก็ต้องมาคอยเอาใจอยู่
โรคนางเอก
อืม
ด้วยกันจนวาระสุดท้ายอะไรเงี้ยคือพล็อตมันจะจบด้วยอะไรแบบนี้ตลอดคือนางเอกตายอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
อย่างหรือว่าถ้าเป็นเด็กเป็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าส่วนใหญ่ ก็จะเสียชีวิตกันเยอะ
อืม
เอ๊ะในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นแบบนั้นไหมฮะ
คือจริงๆมะเร็งเม็ดเลือดขาวในเด็กเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรารักษาเริ่มรักษาได้ตั้งแต่เริ่มรักษาได้ถูกวิธีมีโอกาสที่จะหายขาดแล้วแต่ชนิดความผิดปกติของพันธุกรรม ครับผมเพราะว่าความรุนแรงของตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเราสามารถแบ่งได้ตามชนิดของพันธุกรรมแบ่งได้ตามการตอบสนองต่อการรักษาแล้วก็ตัวเซลล์มะเร็งเขาเองนะครับ
อืมพี่เอสครับคือ
ครับ
อย่างมะเร็งที่เป็นก้อนนะครับมันจะมีเขาเรียก stage 1 2 3 4ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างมะเร็งเม็ดเลือดขาวนี่เขาจะแบ่งยังไงครับเพราะว่านึกภาพเออ
เออ มันดูก้อน <laughs> อะไรยังไง
อ๋อใช่ๆมันจะแบ่งต่างกันถ้าเกิดเป็นมะเร็งก้อนเราจะมีระยะ1 2 3 4นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยการแบ่งระยะจะแตกต่างกันเราจะใช้การแบ่งระยะเป็นกลุ่มความเสี่ยงปกติความเสี่ยงสูงความเสี่ยงสูงมากต่อการเกิดโรคกลับก็คือเพราะว่ายังไงตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวมันกระจายไปทั่วตัวอยู่แล้วเพราะมันจะอยู่ในไขกระดูกทั่วตัวเราไม่สามารถบอกได้ว่าคือจริงๆถ้าเกิดเราแบ่งตามมะเร็งชนิดก้อนเนี่ยมันคือระยะที่4ทุกคนเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันมี1 2 3 4เพราะทุกคนคือ4เหมือนกันหมด
เอ๊ะถ้าตามความเข้าใจผมเนี่ยอย่างนี้แปลว่าถ้าใครเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเราก็ต้องคีโมเท่านั้นป่ะฮะถูกไหมเราผ่าไม่ได้เราเลเซอร์เราฉายแสงไม่ได้
อืม
ฉายแสงอาจจะได้แต่ว่า ฉายแสงไม่ใช่การรักษาหลักสำหรับการรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเราใช้คีโมเป็นหลัก
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ย อันนี้ผมถามหน่อยนะว่าการคีโมในคนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนเป็นมะเร็งชนิดอื่นไหมฮะการคีโมมันก็ทำให้เม็ดเลือดขาวอ่อนแออยู่แล้ว
อืม
และตัวเนี้ยมัน
ใช่ใช่
ยิ่งกดไปอีก
ก็เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอีก
อืม
ใช่ครับถูกคือปกติเนี่ยตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยคนไข้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อตั้งแต่ตอนที่วินิจฉัยอยู่แล้วเพราะว่า เซลล์เม็ดเลือดขาวปกติโดนกดการสร้างจากตัวมะเร็งที่เข้าไปแทนที่ในไขกระดูกทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานน้อยลงคนไข้มักจะมาด้วยอาการไข้มีเลือดออกแล้วก็ซีดเนาะถ้าเกิดเราท่องกันในตอนเราเป็นสมัยนักศึกษาแพทย์ก็จะเรียกท่องว่าไข้ซีดบลีดก็ต้องคิดถึงมะเร็งเม็ดเลือดขาว นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ก็คือมีโอกาสติดเชื้อตั้งแต่เริ่มวินิจฉัย พอให้ยาเคมีบำบัดไปเราคาดหวังว่าเซลล์มะเร็งที่มันมีอยู่มันจะลดลงและเม็ดเลือดขาวปกติกลับมาทำงานแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยเวลา ครับเพราะฉะนั้นโอกาสติดเชื้อเขามีได้ตั้งแต่เริ่มวินิจฉัยจนถึงระหว่างการรักษาไปเรื่อยๆ
แล้ว การรักษาคนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวถือว่ายากลำบากกว่ามะเร็งชนิดอื่นมากไหมฮะ
คือจริงๆถ้าเกิดถามว่ายากกว่าไหมในความคิดผมที่เป็นหมอมะเร็งผมว่ารักษา ไม่ยากนะเพราะว่าเราใช้แค่ยาเคมีบำบัดอย่างเดียวเราไม่ต้องไปอาศัยพึ่งคนอื่นเยอะ
อืม
คือเพราะมันเวนี้เวเดียวใช่ไหมฮะมันพุ่งไปเลยไม่ต้องไปคิดมาก
เวนี้เวเดียวไม่มีทางอื่นให้เลือก
อ่า
ไม่ต้องพึ่งหมออื่นเยอะก็คือพึ่งแต่หมอมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเด็กหรือว่าหมอโรคเลือดผู้ใหญ่ ก็รักษาตัว ลูคีเมียได้โดยตรง ครับ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ย ในอัตราการหายกันแล้วกันนะอัตราการหายเนี่ยมัน
ครับผม
คนเป็นลูคีเมียมันมากน้อยไหมฮะ
คือจริงๆมันขึ้นกับชนิดครับเพราะว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเราสามารถแบ่งย่อยหลักๆได้2ชนิดชนิดแรกก็คือเป็นชนิด L ก็คือ ALL Acute Lymphoblastic Leukemia ก็คือจะเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ถ้าเป็นชนิดนี้ในเด็กเนี่ยโอกาสรักษาหายขาดเนี่ยมีโอกาสสูงสุดได้ถึง 80% แต่ในบางรายที่มีความผิดปกติของพันธุกรรมจำเพาะอาจจะโอกาสเนี่ยลดลงมาเหลือ 20% ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะอยู่ในแถบบนๆก็คือ 80% เป็นหลัก แต่ถ้าเกิดเป็นชนิดที่2ชนิด M ก็คือ acute myeloid leukemia ชนิดนี้เนี่ยมักจะรักษายากกว่าเพราะมีความผิดปกติของพันธุกรรมเยอะกว่าโอกาสหายขาดเนี่ยจริงๆจะอยู่ประมาณ 60%
เอ๊ะแต่ถ้าดูมันก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะ
ครับ
อืม
80กับ 60 ในมุมมองของผมผมว่าเยอะนะ
ก็ใช่ ใช่ใช่ ก็เยอะอยู่ใช่ครับก็คือเกินครึ่งเนาะ
เอ๊ะแล้วมันมีเคสในการรักษาเนี่ยมันมีเคสที่แบบรักษาต่อเนื่องยาวนานมันต้องใช้ระยะเวลามากขนาดนั้นไหมฮะ
อืม ใช่ การรักษามะเร็งในเด็กเนี่ยเราจะรักษานาน
ครับ
ครับเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่การรักษาลิวคีเมียในเด็กเราจะใช้เวลาในการรักษานานผมพูดผิดไปนิดนึง
ครับ
ก็คือไอ้ตัวลิวคีเมียเนี่ยถ้าเป็น ALL เราใช้เวลาการรักษาทั้งหมด3ปีครับเพราะว่าเราจะหลักการการรักษาของ ALL ในเด็กก็คือเราจะให้ยาเขาจะเรียกว่ายา induction ก็คือให้ยาเคมีบำบัด อย่างแรงไป4 5 3-4 ตัวในช่วง 1 เดือนแรกเพื่อให้โรคสงบ แต่ว่าจากการศึกษาในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ปีประมาณ 1970 เนี่ยเขาพบว่าการที่โรค ALL ลูคีเมียชนิด L เนี่ยก็คือถ้าเราให้ยาจนครบ 3 ปีโอกาสเกิดโรคกลับจะลดลง ก็คือโอกาสหายขาดเพิ่มขึ้น แตกต่างจากการรักษาโรคacute myeloid leukemia ชนิด M นะครับชนิด M เนี่ยเราจะให้ยาประมาณ 4-6 ครั้งแล้วแต่สูตร ซึ่งยาแต่ละครั้งจะแรงทุกครั้งเพื่อที่จะทำให้เซลล์มะเร็งมันหายไป นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็หยุด ครับผม
เอ๊ะฟังมาถึงตอนนี้เนี่ย แปลว่ารักษาลูคีเมีย หนึ่งก็อันตรายถูกไหมแต่ก็มี
อืม
ใช่ครับ
โอกาสหายขาดในเปอร์เซ็นต์ที่ถือว่าโอเค
อืมสูงเลย
ถูกครับ
เท่ากับมันสอง way เลยนะ
อืม
โอ้โหมันก็เสี่ยงเสี่ยงอันตรายแต่ก็เสี่ยงในการที่จะรักษาเพื่อให้หาย
ครับผม ครับใช่ใช่
พอฟังถึงณตอนนี้แล้วเนี่ยมันมีเคสที่รักษายังไงก็ไม่หายไหมฮะเคยมีไหมเคยมีเคสที่แบบโอ้โหหลายปีแล้วนะ
ดื้อยามาก
มีอยู่เหมือนกันบางคนก็คือเซลล์มะเร็งมันดื้อต่อการให้ยาเคมีบำบัดเพราะว่าตัวความผิดปกติในพันธุกรรมเนี่ยเขามีค่อนข้างซับซ้อนซึ่งความผิดปกติทางพันธุกรรมที่มีหลายอย่างในเซลล์เซลล์หนึ่งเนี่ยจะทำให้เกิดกระบวนการที่เขาเรียกว่าเซลล์มันดื้อยาต่อยาเคมีบำบัดยาคีโมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พอมันไม่ตอบสนองต่อยาคีโมมันก็เลยทำให้โรคมันกลับได้แล้วก็มีโอกาสหายขาดที่ต่ำลง
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยในอนาคตหรือว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีวิธีการรักษาอะไรที่มันแบบ อันตรายน้อยลงไหม แล้วก็มีประสิทธิภาพในการรักษาที่มันอาจจะมากกว่านี้ไหมฮะ
ก็มีเหมือนกันนะครับคือจริงๆปกติการรักษาลูคีเมียเนี่ยหลังจากเราให้ยาเคมีบำบัดแล้วเนาะเราก็ถ้าเกิดเราดูจากหนังซีรีส์ทั้งหลายแหล่เขาก็จะมีไปปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดกันใช่ไหมครับการปลูกถ่ายมันเป็นวิธีการที่เสี่ยงเหมือนกันมันไม่ใช่มันเป็นวิธีการรักษามาตรฐานแต่เสี่ยงเหมือนกันเพราะการปลูกถ่ายต้องอาศัยยาเคมีบำบัดขนาดสูงอีกหนึ่งครั้ง นะครับ แต่ปัจจุบันมันมีการรักษาแนวใหม่ที่กำลังทำวิจัยอยู่กับคุณหมอเล็กเนี่ยแหละอาจารย์เล็กก็คือในเรื่องของการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดการใช้เซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับที่จะช่วย ทำให้เซลล์มะเร็งมันสามารถโดนทำลายไปโดยเซลล์ภูมิคุ้มกันของตัวเองได้
อาจารย์เอ็ดครับคือ
เอ๊ะ อันนี้เนี่ยเราเคยคุยในรายการไปร่อบหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช CAR T cell จำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือหลักการเหมือนเดิมเลยถูกไหมฮะก็คือเอาเม็ดเลือดขาวที่อ่อนแอออกมาบูสต์ให้แข็งแรง
ปรับเปลี่ยนพันธุกรรม
ปรับเปลี่ยนพันธุกรรมขออภัย
ใช่
อืม
ทำให้มันแข็งแรงมีอาวุธ
ใช่ถูก มันจะคล้ายๆกับมีทหาร
ครับ
แต่ไม่มีปืนไม่มีอาวุธในการทำลายเซลล์มะเร็งเราเติมอาวุธให้เขาก็คือเป็นการทำใช้หลักการของการทำยีนบำบัดเติมอาวุธเติมปืนเติมอะไรให้เขาเข้าไปเพื่อเขาจะได้ไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้
ครับ
คล้ายๆสร้างโรโบคอปขึ้นมา
เอ๊ะอันนี้เนี่ย มันเท่ากับว่าไอ้วิธีการเนี้ยถ้าเท่าที่ฟังนะหลักการมันก็คือมันก็ใช้ได้กับมะเร็งทุกมะเร็งถูกไหมฮะ
ใช่สามารถใช้ได้กับมะเร็งทุกมะเร็งแต่ปัญหาของหลักการนี้เนี่ยคือมันจะอาวุธที่เราใส่เข้าไปจะจำเพาะกับเซลล์มะเร็งชนิดใดชนิดหนึ่งคือเราสอนให้รู้จักว่าจะสามารถไปฆ่าเซลล์มะเร็งลูคีเมียได้ก็ฆ่าได้ชนิดเดียว ของลูคีเมียไปฆ่าชนิดอื่นของลูคีเมียไม่เป็น
เอ๊ะแล้วการรักษาแบบนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เริ่มทำกันหรือยังฮะ
ตอนนี้ก็ทำเป็นการวิจัยอยู่ครับก็คือที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเราก็มีการทำการวิจัยในเรื่องของ CAR T cell อยู่ นะครับก็คือเราใช้ในการรักษา วิจัยศึกษาในการ ศึกษาการรักษาคนไข้กลุ่มลูคีเมียที่มี ชนิดของเซลล์มะเร็งเป็น B เซลล์หรือว่ามีการแสดงออกบนผิวเซลล์มะเร็งที่เขาเรียกว่ามี CD19 อยู่ซึ่งเป็นลักษณะจำเพาะของมะเร็งชนิดหนึ่ง
ตอนนี้การศึกษาวิจัยนี่น่าพอใจไหมครับผลที่ออกมา
คือ
ผลที่ผ่านมาก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือเราให้ไอ้ตัว CAR T cell เนาะเซลล์ดัดแปลงของเราเนี่ยไปในคนไข้3คนก็คือดูผล แต่มันยังเป็นระดับแรกก็คือเป็นการวิจัยระยะที่1ก็คือสามารถที่จะก็คือคนไข้ไม่เกิดปัญหาจากการที่เราให้เซลล์เข้าไป นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีคนไข้บางส่วนอีกประมาณ 2-3 คนที่เรามีการดัดแปลงเซลล์ขึ้นมาเสร็จแล้วคนไข้เนี่ย ไม่ตรงตามข้อกำหนดในการศึกษาวิจัยเราก็เลยเอาเนื่องจากเขายังมีโรคอยู่เยอะเราก็เลยเอาไอ้ตัว CAR T cell ที่เราผลิตได้เนี่ยให้กับคนไข้เข้าไปก็สามารถควบคุมโรคในคนไข้อีกหนึ่งรายได้
เอ๊ะอย่างนี้เท่าที่ฟังเนี่ยด้วยหลักการของการทำ CAR T-cell มันก็คือลดความเสี่ยงจากการทำคีโมได้ถูกไหม
มันคนละแนวกันถามว่ามันลดความเสี่ยงได้ไหมคือจริงๆเนี่ยตัว CAR T cell เนี่ย ถ้ามีเซลล์มะเร็งเยอะ คนไข้จะมีความเสี่ยงจากการได้ CAR T cell เหมือนกันเพราะว่าการที่มีเซลล์มะเร็งอยู่เยอะ CAR T cell เข้าไปเกิดการทำลายเซลล์มะเร็งเยอะไอ้ตอนที่เซลล์มะเร็งมันโดนทำลายนี่แหละคนไข้จะเกิดปฏิกิริยาที่เขาเรียกว่าเป็น cytokine storm ก็คือมีการหลั่งของสารกระตุ้นต่างๆออกมาคล้ายๆคนไข้โควิดปัจจุบันเนี่ยแหละครับก็คือที่เขามีไซโตไคน์กันเยอะๆเนี่ยก็คือคล้ายๆกันก็คือคนไข้จะไม่ได้เสียชีวิตจากตัวโรคคนไข้จะกลายเป็นเสียชีวิตจากการรักษาก็คือเกิดจากไอ้ตัว cytokine storm นี้ ครับ
อืม
มันเกิดสงครามทุกหย่อมหญ้า
ถ้าข้าศึกมันยังเยอะพอเราใส่ทหารเข้าไปมันก็นะ โดนทำลายล้างหมดการรักษาวิธีนี้เนี่ย CAR T cell จะได้ผลดีก็คือข้าศึกมีอยู่น้อยๆแอบซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆที่มันจะมีปัญหาของที่มันแอบซ่อนอยู่ก็คือเป็นเซลล์ที่มันหลงรอดหลงเหลือจากการให้ยาเคมีบำบัดเพราะเซลล์พวกนี้คือเซลล์ที่ดื้อยาเราก็เอา CAR T cell เนี่ยใส่เข้าไปเพื่อไปทำลายเซลล์ที่มันยังหลงเหลืออยู่ป้องกันการกลับมาของโรค
อ๋อเข้าใจแล้วเท่ากับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยหลักก็ยังต้องเป็นคีโม
อืม
แต่ว่าเอา CAR T-cell เพื่อเติมเต็มให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ใช่ หลักก็ยังเป็นต้องยาเคมี ถูกครับใช่ครับเติมเต็มใช่ไปแบบนั้นเลย
พี่เอสครับไอ้ CAR T cell ที่ทางรามาธิบดีกำลังทำวิจัยอยู่เนี่ยแตกต่างอะไรกับ CAR T cell ที่เริ่มใช้ในอเมริกาครับที่เป็นข่าวว่า 400,000 เหรียญสหรัฐ
เออที่บอกแพงๆใช่ไหม
ตัวนั้นใช่ครับอืม
อ๋อ ก็หลักๆเนี่ยเราคล้ายๆกันก็คือเราทำลายเซลล์มะเร็งชนิดเดียวกันก็คือเป็น CD19 ที่เซลล์มะเร็งที่มีการแสดงออกของ CD19 เหมือนกันเพียงแต่เราจะมีโครงสร้างภายในที่แตกต่างกัน
นั่นแสดงว่าต้นทุนก็ถูกลงเยอะเลยใช่ไหมครับพี่เอสครับ
ใช่ใช่ต้นทุนถูกลงเยอะเพราะเราผลิตเองทำเองทั้งหมดในประเทศไทยก็คือต้นทุนเขาผลิตขายมา400,000เหรียญเนาะของเราเนี่ยก็ถ้าคิดต้นทุนจริงๆก็จะใกล้ๆกันประมาณ400,000บาทอันนี้คือต้นทุนวัตถุดิบเฉยๆนะยังไม่รวมต้นทุน
เปลี่ยนสกุลเนาะ
สกุล <laughs> เป็นสกุล
เจ้าหน้าที่ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนั้นนะต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบเฉยๆก็ประมาณ400,000เหมือนกันแต่บาทนะครับ
ครับ เอ๊ะไอ้ 400,000ที่พูดเนี่ยมันคือต่อครั้งหรือว่าต่อการรักษาให้หายฮะ
ต่อครั้ง
แล้วมันต้องกี่ครั้งฮะ
ส่วนใหญ่ให้ครั้งเดียวอะครับไม่ได้ให้เยอะ
โอ้โหถ้า40เหรียญกับ40บาทไอ้400,000เหรียญกับ400,000บาทเนี่ย30เท่านะ
10 กว่าล้านกับ400,000 บาทนะครับ
เออ
ครับผมใช่ครับก็ 30เท่า
โอ้โห
ลดลงเยอะ
แต่ว่าคืออันนี้มันเป็นต้นทุนแบบต้นทุนจริงๆนะแล้วถ้าเกิดสมมติเราคิดราคาขายมันจะควรจะต้องอาจจะรวมในเรื่องของต้นทุนฝ่ายเจ้าหน้าที่สถานที่อะไรอย่างนี้อีกเนาะแล้วก็
จริงๆมันก็มีต้นทุนงานวิจัยก่อนหน้านี้ด้วยนะ
มันก็จะมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมา
แต่ยังไงก็ถูกกว่า400,000เหรียญแน่นอนอ่ะใช่ไหมนะฮะ
ถูกใช่ยังไงก็ถูกกับ400,000เหรียญแน่นอนเราคงไม่สามารถอัพไปได้จนได้ถึงขนาดนั้น
คือผมคิดว่านอกเหนือจากเรื่องโอเคเรื่องเงินที่ไม่ต้องเสียเยอะแต่ว่าที่น่าภูมิใจคือมันผลิตโดยคนไทยทำในประเทศไทยหมดเลยใช่ไหมครับพี่เอสครับ
ตัวเงินนะ ครับ
ใช่ครับใช่ก็คือเราทำมาประมาณปีนี้เข้าปีที่8ละที่เราเริ่มทำตั้งแต่ในหลอดทดลองมาเรื่อยๆจนมาถึงในคนเนี่ยครับ
ครับเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ย เราจะเห็นการรักษานี้เนี่ยแบบผ่านกระบวนการการรับรองอะไรต่างๆใช้ได้ ในประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเห็นในสักอีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการงานวิจัยนี้เนี่ยก็คือเราได้จดลิขสิทธิ์แล้วเราก็มีบริษัท ที่มาซื้อลิขสิทธิ์นี้เพื่อไปดำเนินการผลิตในประเทศไทยซึ่งเขาจะต้องไปทำการ ศึกษาวิจัยต่ออีกประมาณ 2-3 ปี คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณนี้ก็จะสามารถที่จะนำมาใช้ในประเทศไทยได้
แหมเยี่ยมเลยนะถือว่าเป็นความหวังนะสำหรับคนไทยที่อย่างน้อยเนี่ยการรักษาลูคีเมียมันก็จะเติมเต็มความสมบูรณ์เพราะเราก็ต้องบอกไว้แหละว่ามันก็ไม่มีการรักษาแบบไหนที่มันจะได้ผล
อืม
100% นะ
ใช่
แต่อันนี้เนี่ยมันทำให้ใกล้เคียง 100% มากที่สุดเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นข่าวดี
อืม
นะครับ
ครับ
เอาละฮะวันนี้ขอบคุณคุณหมอเอสมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
เอาละฮะวันนี้คุณผู้ฟังมีประเด็นคำถามอยากจะถามเราอาจจะเรื่องลูคีเมียนี้ก็ได้หรือว่าเรื่องอื่นๆแนะนำติชมรายการนะครับส่งกันมาได้ที่เพจ Facebook ของ Salmon Podcast หรือว่าภาพดีทวีสุขนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรคภัยใคร่รู้